Yo, my cash low, baby crying, had enough. I grab my iron, call.
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง The Best Ford นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับ วันนี้ผมพามาพบกับเรือธงแห่งค่าย Ford เรานะครับ Raptor สีพิเศษทั้ง 2 รุ่นนะครับ ที่ไซดาบี้เจริญนครเรา มีรถพร้อมส่งมอบนะครับ ฝั่งซ้ายของผมจะเป็นสีส้มนะครับ สีพิเศษเลยตัวนี้ และสีเทาแลมโบสีพิเศษอีกตัวหนึ่งเช่นกันครับ ท่านใดที่กำลังมองหา Raptor นะครับตัว 2.0 ดีเซลนะครับ เรามีทั้ง 2 สีพร้อมส่งมอบเลยนะครับผม ราคาค่าตัวของเขาที่อยู่ที่ 1,769,000 บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจเนี่ยรีบทักมาหาเลยครับ The Best Ford ผมมีโปรโมชั่นดีๆให้แน่นอน และอย่างเช่นเคยครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับแคมเปญดีๆ และสาระดีๆ จากทางช่องผมยังไงฝากรบกวนคุณลูกค้าทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง The Best Ford ผมด้วยนะครับ มาครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเดินดูสเปคคร่าวๆและแคมเปญที่ผมจะจัดให้กับเจ้า 2 คันนี้นะครับเรียนกันแบบนี้นะครับว่าอันนี้คือสีพิเศษนะครับทั้ง 2 สีเลยจะต้องเพิ่มส่วนต่างอีก 10,000 บาทนะครับผมมาครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าเรามีแคมเปญพิเศษอะไรมอบให้กับทางคุณลูกค้าที่รับชมในช่อง The Best Ford ไปดูกันครับ มาครับคุณลูกค้ามาพบกับโปรโมชั่นและราคาค่าตัวนะครับของเจ้าเรือธงแห่งค่ายฟอร์ดเราทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับเรียนแบบนี้ครับ 2 ตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับ ซึ่งทางที่ซาดาบี้เจริญนครเรามีทั้ง 2 สีนี้ รอส่งมอบให้กับทางคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถทักมาได้เลยนะครับ เรามีรถพร้อมส่งมอบเลยทั้ง 2 สีที่เป็นตัวพิเศษ สีพิเศษทั้ง 2 ตัวนี้นะครับผมด้วยราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,769,000 บาทนะครับวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยสุดพิเศษครับ 0%ฟังไม่ผิดครับ 0%ครับคุณลูกค้านะครับท่านใดอยากทราบว่าเงื่อนไขของ 0%เป็นอย่างไรสามารถทักสอบถามผมได้เลยครับ The Best Ford นะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการตัดสดเนี่ยไม่ต้องเสียใจครับ เรามีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษให้อีกนะครับ อันนี้ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมดูแลให้เป็นพิเศษ อย่างที่ทราบกันดีครับ สีพิเศษเราจะมีอยู่ 2 สีนะครับสำหรับรุ่น Raptor ของเราจะมีทั้งสีเทาที่เป็นตัวสีเทาแลมโบที่เราเรียกกันคุ้นหูง่ายๆเลย และตัวสีส้มนะครับที่เป็นสีพิเศษอีก 1 ตัวนะครับที่เป็น 2 สีตัวนี้เป็นเฉดสีพิเศษของทาง Raptor นะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทักสอบถามได้เลยนะครับ ผมมีส่วนลดให้ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ ซื้อสดก็มีส่วนลดให้นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็มีเล้งของดอกเบี้ย 0% ให้กับคุณลูกค้าอยู่นะครับ สามารถทักมาพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับ เรือธง 2 คันนี้รอทุกท่านอยู่ มาครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินดูและ รีวิวสเปคคร่าวๆรอบคันของทั้ง 2 รุ่นนี้ให้ทราบกันนะครับ อย่างที่เรียนแจ้งครับ 2 รุ่นนี้คือเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ bi-turbo นะครับผมเป็นแบบเทอร์โบคู่นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 210 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ ด้วยพละกำลังของเขาเหลือๆเลยครับคุณลูกค้า ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีครับ Raptor เราจะมี 2 รุ่นก็คือเครื่อง V6 3.0 และเครื่อง bi-turbo ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ แต่ที่โชว์อยู่ทั้ง 2 ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะครับ แต่เป็นสีพิเศษทั้งคู่เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจรีบทักสอบถามผมได้เลยครับ โปรโมชั่นเฉพาะปีนี้นะครับ ข้ามปีไม่ได้แบบนี้แล้วนะครับ เรียนกันตามตรง ท่านใดที่สนใจรีบเข้ามาจองเพื่อรักษาสิทธิ์ตัวนี้ไว้ก่อนครับ อันนี้ขออนุญาตแนะนำเลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมมาไปเดินดูรอบๆคันทั้งสองสีนี้กันนะครับ ว่าใกล้ๆเนี่ยมันจะมีความสวยงามขนาดไหน ไปครับ เดี๋ยวไปรับชมกัน
No cussing. Please do not give me any more flack.
มาครับมาดูสเปคในด้านท้ายก่อนครับ วันนี้ไม่พาไปดูด้านหน้านะ เบื่อหน้าแล้วครับมาดูหลังแล้วกัน ในด้านท้ายนะครับ ฝากระบะที่มาจากทางโรงงานนะครับ จะเห็นเลยว่ามีตัวโลโก้ฟอร์ดตัวใหญ่พร้อมกับกล้องนะครับ ที่ติดตั้งมาให้จากทางโรงงานนะครับ และตัวนี่ครับสัญลักษณ์ที่บ่งบอกรุ่นเลยครับคำว่า Raptor นะครับผม มาดูที่กันชนท้ายนะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดนะครับ 6 จุดนะครับ ไล่กันมาเลยครับคุณลูกค้า ไล่กันไปเลยครับ 6 จุด ไม่ต้องห่วงครับ คันใหญ่จริง แต่ขับง่ายมากครับ อันนี้ผมเรียนตามตรงเลย เพราะว่าเซ็นเซอร์ที่อยู่รอบทางเนี่ยเขาจะคอยบอกคอยเตือนคุณลูกค้าเลยเวลาคุณลูกค้าถอยเนี่ยนะครับเขาจะบอกเลยครับว่าใกล้หรือยังเขาจะส่งสัญญาณเตือนเป็นระยะนะครับ ตัว alarm เขาจะดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในระยะที่เราถอยไปยิ่งใกล้วัตถุเนี่ย alarm เขาจะร้องถี่ขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นการบอกเตือนเราว่ามันใกล้แล้วพร้อมกับรูปภาพที่อยู่ด้านหน้าที่จอตัวหน้าจอ SYNC แสดงผลนะครับที่คอนโซลกลางนะครับก็จะมีรูปภาพขึ้นให้ด้วย เพราะฉะนั้นหายห่วงสุภาพสตรีขับได้ครับสบายๆลูกค้าผมเนี่ยมาจัด Raptor ไปเนี่ยสูง 160 เองครับ ลูกค้าผมยกนิ้วเลย บอกว่าขับง่ายมากนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะมีห่วงลากจูงมาให้ทั้งสองข้างนะครับของ Raptor และความพิเศษนะครับของรุ่น Raptor ที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่ในชุดช่วงล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็น โช้คนะครับ Fox นะครับ 2.5 นิ้วนะครับที่ให้มาจากทางโรงงานเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงครับเรื่อง การซับแรงนะครับ ค่อนข้างจะ perfect ที่สุดในบรรดาตัวโช้คแล้วครับที่ให้มานะครับผมจากทางโรงงานเนี่ยหายห่วงเลยครับคุณลูกค้า เรียนกันแบบนี้เลยครับว่า Fox เองเนี่ยเขา เป็นแบรนด์ที่ ใช้ในการลุยและ adventure อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ออปชันที่ทาง Raptor เราให้มาเนี่ยจึงเป็นออปชันที่ดีที่สุดนะครับในบรรดา weight กระบะณปัจจุบันนะครับ ซึ่งท่านใดที่กำลังมองหารถสัญชาติอเมริกันนะครับ ผมเรียนกันตามตรงว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับกับเจ้า Raptor คันนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีนี้สีเทาแลมโบที่โชว์รูมไซดาบี้เจริญนครเรามีอยู่นะครับผมหรือจะเป็นสีส้มนะครับคันนี้เหมือนกันครับ เรามีรถพร้อมส่งมอบทันทีนะครับ หากคุณลูกค้าสนใจ 2 สีนี้ กิ้งกังหาผมได้เลยครับ The Best Ford พร้อมยินดีและดูแลและบริการให้นะครับผมซื้อขายกับผมตรงไปตรงมาครับ ผมดูแลทุกท่านเหมือนญาติ เสมือนญาติแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ไม่มีหายครับหันมาไม่มีหายแน่นอน ออกรถกับผมไปไม่ต้องห่วงครับว่าโทรหาผมไม่ติดโทรหาได้ตลอดครับ ติดขัดตรงไหนโทรปรึกษาได้ ผมไม่ทราบข้อมูลตรงไหน ผมจะพยายามหาข้อมูลให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ผมดูแลอย่างดีทุกเคสนะครับ อันนี้จากใจสัญญาเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับก็สเปคจะเหมือนตัวสีเทานะครับเหมือนกันทุกอย่างเพราะว่าเป็นเครื่องดีเซลเหมือนกัน 2.0 เหมือนกันนะครับผมซึ่งผมก็เคยรีวิวตัวสเปคคร่าวๆไปแล้วนะครับ แต่วันนี้นำมาให้ทางคุณลูกค้าที่ รับชมช่อง The Best Ford นะครับ รับทราบว่าเรามีทั้ง 2 สีเลยนะครับที่เป็นสีพิเศษ ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาหาผมเลยนะครับกับเงื่อนไขดอกเบี้ยสุดพิเศษนะครับดอกเบี้ย 0%นะครับและส่วนลดหากตัดสด ผมมีส่วนลดอีกนะครับผม ยังไงรบกวนทักเข้ามาสอบถามมาพูดคุยกันได้เลยครับ The Best Ford ยินดีให้บริการทุกท่านครับ ลองมาเดินดูด้านหน้ากันเพิ่มเติมนะครับนิดนึง ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะมาพร้อมไฟแบบ Matrix LED นะครับ เป็นการปรับมุมลำแสงอัตโนมัตินะครับผม และจะมีไฟตัว ช่วยในการมองมุมอับนะครับ ก่อนที่เราจะเลี้ยวนะครับ ไฟชุดนี้เขาจะส่องสว่างให้แสงมันออกไปด้านข้างนะครับ ก่อนที่เราจะเลี้ยวนะครับ เพราะปกติเวลาเราจะเลี้ยวเนี่ย เราจะมองไม่เห็นนะครับ ในมุมถัดจากด้านหน้า หน้าตรงไปเราจะมองเห็นแค่นิดหน่อยครับ แต่ว่าความพิเศษของไฟชุดนี้นะครับเขาจะมองเห็นด้านข้างก่อนก่อนที่คุณลูกค้าจะหักพวงมาลัยเลี้ยวไปเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยหายห่วงเลยนะครับ และที่ให้มากับ Ranger ทุกรุ่นนะครับ คือตัวไฟ Daytime Running Light นะครับในรูปแบบ C-Clamp นะครับผมพร้อมกับด้านหน้านี้ที่ให้มาก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกแบบ ลูกแก้วแล้วนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ และ เตือนกันชนด้านหน้านะครับ อีก 6 จุดเช่นกันไม่แพ้ด้านหลังเลยครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับว่า Raptor เราเนี่ยมีความพิเศษที่ให้มารอบคันเลย ดูเหมือนคันใหญ่จริงครับ แต่ขับง่ายมากนะครับ ระบบเตือนรอบตัว พร้อมกับกล้อง 360 องศานะครับ ที่ให้มาในออปชันของตัว Raptor เนี้ย ทำให้การขับขี่เนี่ยควบคุมนะครับทำได้ง่ายมาก ผู้หญิงตัวเล็กๆก็ขับได้ครับ อันนี้เรียนกันตรงๆเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้าก็จะมีกล้องติดมาให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องด้านหน้าที่ติดมาให้นะครับ พร้อมกับตัวเรดาร์ในการจับวัตถุสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหน้านะครับผมที่ติดมาให้ด้วยเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นกระจังเดิมของทางโรงงานนะครับผมที่เป็นคำว่า FORD ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านถวิลหากันเวลาออก Ranger ในรุ่นอื่นก็จะชอบเอาตัวโลโก้หรือชุด part ของตัว Raptor เอาไปตกแต่งเพื่อความสวยงาม แต่ท่านใดที่มี Ranger อยู่แล้วนะครับ สามารถทักมาสอบถามเรื่องเกี่ยวกับชุดแต่งผมได้นะครับ ผมมีราคาพิเศษให้นะครับ ในเรื่องของชุดแต่งสามารถทักมาพูดคุยสอบถามกันได้ครับว่าเอ้ยผมอยากได้ชุดแต่งประมาณนี้รูปแบบประมาณนี้คุณเบสจัดให้ผมหน่อยมีราคาพิเศษไหมผมมีให้แน่นอนครับ เพียงแต่ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่าน โอเคครับ สวยๆเลยสำหรับเจ้า 2 คันนี้ Raptor 2.0 Bi-Turbo ดีเซลครับ ถ้าให้สนุกบาฮาเท่านั้นครับคุณลูกค้า
老子是你的大爹，你不要在这里太够巧了，老子你妈妈。
เป็นยังไงกันบ้างครับกับแคมเปญและราคาที่ผมได้นำเสนอให้กับทางคุณลูกค้าที่รับชมช่อง The Best Ford ได้รับทราบรับชมกันนะครับ อย่างที่เรียนแจ้งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัดสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับโปรโมชั่นผมมีให้กับทางคุณลูกค้าแน่นอนทั้งเรื่องดอกเบี้ย 0%นะครับและส่วนลดในกรณีที่ลูกค้าซื้อสดนะครับเรียนกันแบบนี้ครับ 2 สีนี้เรามีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับรีบทักเข้ามาหาผมเลยนะครับ The Best Ford เดี๋ยวผมดูแลให้เป็นพิเศษเลยนะครับและอย่างเช่นเคยครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่อง The Best Ford เป็นกำลังใจให้กับทางช่องผมไว้ด้วยนะครับและฝากกดติดตามไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปและการอัปเดตรีวิวของ Ford รุ่นต่างๆ ที่เรามีมานำเสนอให้กับทางคุณลูกค้าที่รับชมช่องผมได้รับทราบรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเรือธงแห่งค่าย Ford ของเราทั้ง 2 รุ่นนี้ทั้ง 2 ตัวนี้ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันครับคลิปหน้าว่าผมจะมีรุ่นไหนตัวไหนมารีวิวให้กับทางคุณลูกค้าได้รับทราบรับชมกันต่อไปสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปแค่นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ